สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Athip Channel ครับ วันนี้ตามนัดนะครับ วันนี้เรามาเคารพธงชาติหลังบ้านกัน
การเนี่ย
นะครับ
เอกสารให้หนูแล้วหนูโรงพยาบาล
นั่นคือบริเวณเสาธงหลังบ้านนะครับ
ไปโรงพยาบาลให้เขาตรวจหนู แล้วก็เอาเอกสารที่โรงพยาบาลตรงนั้นเขาจะดูว่าเป็นโรค
วันนี้เรามาเคารพธงชาติกันหลังบ้าน นะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้อง
เสพยา เสพยา โรคประสาทอย่าเป็นเลยลูก โทรศัพท์ยังไม่หมด
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้
ขอเดือนนี้
เรามาเคารพธงชาติกันหลังบ้านนะครับ
ไม่มีจ่ายให้นะหนู
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ
ไม่มีก็ขอกินไป ทำ5 วันวันละเท่าไหร่
ครับตูนนะครับ
5 วันได้วันเท่าไหร่
ขอยืมรูปจากเฟซพี่ เอาไปทำอะไรครับเอารูปพี่ไปทำอะไรครับ
ได้วันเท่าไหร่ พูดถึงสองแรงเราได้วันเท่าไหร่
ถ้าทำเล่นพี่อนุญาตนะครับ
6 ชั่วโมงชั่วโมงละเท่าไหร่
พอเห็นไหมเอ่ย ไม่เห็นเนาะ
6 ชั่วโมง4 5
เราเคารพธงชาติหลังบ้านนะครับ วันนี้เรามาเคารพธงชาติกันหลังบ้าน นะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ได้ยินเสียงเพลงไหมเอ่ย
โอ้ได้ต้อง1,620
นะครับ
แค่ค่าโทรศัพท์
ตอนนี้มาเคารพธงชาติหลังบ้านนะครับ
420ก็ยังดี เออก็ยังดีมีเงิน
คลิปอะไรเก็บมานานนะตอนนี้พี่ไม่เข้าใจนะครับ
โอ้โหแม่ เออ
พี่ไปเปิดเพลงก่อนนะครับ
ไม่มีกินก็ขอกินกันไปก่อนละกัน อืม เออทำเสาร์อาทิตย์สิทำสองอย่างไปเลยลูกเผื่อตรงนี้มันไม่ ได้ดีมากใช่ปะล่ะแต่ตรงนั้นเราก็ได้อาทิตย์เดือนนึงก็ได้ต้อง8 วันแล้วอย่างเงี้ย เออเลยสิ8 วันน่ะไอ้นี่หนู5 วันนี้ต้องไปนู่นเลย8 วันก็ได้เกือบ2,000 กว่าบาทแล้วก็ยังดีแล้วก็วิ่งวิ่ง ยิ่งได้ไปหา
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีที่เข้ามาแล้วนะครับ ผมจะยืมรูปธงที่เก็บมานาน
พี่ก็ไป
ยืมรูปไปทำอะไรครับ
มันก็รับคนเพิ่มเลย
นะ ไม่ใช้รูปตัวเองเหรอครับอันนี้พี่ยังไม่อนุญาตนะครับ นะ ทุกคนมีธงเก็บของตัวเองครับอันนี้พี่ไม่ได้ห่วงนะแต่ลองค้นหาตัวเองก่อนนะครับ
อืม แต่หนูว่าไม่ต้องออกหรอกลูกเดือนนี้ก็ทำเยอะๆ
พี่ไปธงใหญ่ๆสิครับ
ทำเยอะๆนิดนึง
ใหญ่ๆอะไรครับพี่ก็มีแค่นี้แหละครับผมยังไม่ทำเสาใหม่นะครับ
11
นะถ้าใครเข้ามาแล้วมาป่วนนะครับพี่จะ
อะไรนะ
report นะครับระวังนะครับ นะ เดี๋ยวค่อยคุยทีหลังครับรูปจาก Facebook นะครับ
ใช่วันที่12เขาประกาศเป็นวันหยุดแม่ก็ได้สองแบบแม่ก็ได้ออก
ยังไม่ว่างครับตอนนี้อยู่ในบ้านครับโควิดครับยังไม่ไปไหนนะครับ นะเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับช่วงนี้โควิดครับยังไม่ไปไหนนะครับ
อืม แล้วดินเอาไงล่ะดินก็ตัดสินใจเอง
นะครับ
อืม ไม่ใช่ไปทำเหอะเสาร์อาทิตย์น่ะคือมันก็ได้เงินไง มันก็เหมือนเราได้เราทำงานสองที่อะลูก ขยันขยันตอนเนี้ยมันก็ดีเราได้มีเงินใช้ อืม หนูว่าทำไปเถอะทำได้ทุกวันก็ทำไป อาทิตย์หนึ่ง4 วันน้อยไปลูกหยุดแค่วันเดียวก็พออาทิตย์หนึ่ง
อีกสักครู่นะครับอีกสักครู่จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ สวัสดีครับสวัสดี
เออถ้าเขาให้ทำ
ทิน
ถ้าเขาเรียกไปทำ
ทินปรินนะครับผมสวัสดีครับพี่ทินปรินครับ ครับสวัสดีนะครับขอบคุณที่ติดตามผมมานานนะครับขอบคุณครับ
ถ้าเขาเรียกไปทำไปทำลูก
นะครับเหลือเวลาอีก 3นาทีนะครับ เราร่วมกันเคารพธงชาติกันนะครับ วันนี้เปลี่ยนสถานที่ครับเคารพธงชาติหลังบ้านบ้างนะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
เออ ทำไปเราก็เห็นเงินเห็นไหมล่ะหนูทำอาทิตย์หนึ่งหนูหยุดวันเดียวเนี้ยหยุดวันเดียว2
นะ
วันหนูได้เงินเห็นไหมล่ะ ได้ตั้ง5-6 พันเห็นไหม
น้องตูนไม่มีธงเหรอครับผมพี่ชายถามไม่มีธงบ้างเหรอครับ
เห็นแล้วก็อยากได้อะไรมันก็ได้ เนี่ยพ่อจะไปเอา บ้านพี่เปิ้ลก่อน แม่ก็คุยกับพี่เปิ้ลแล้วไงพี่เปิ้ลบอกว่า ได้เจ๊ได้ เปิ้ลก็บอกว่าถามไว้ก่อน
ครับอีกสักครู่นะครับอีกสักครู่
ถามเอาไว้ก่อน อะไรนะก็ไม่ออกสักทีแล้วได้ไม่ได้ก็ไม่รู้เดี๋ เดือนนี้600ชั่วโมง เออเนี่ยขนาดนั้นเนี่ยก็เนี่ยแม่กลัวไม่ได้ได้เดือนสองเดือนก็ยังดี เพราะว่าถ้าได้เดือนสองเดือนก็ยังพอจ่ายค่าเทอมปอนค่ะ เขาให้ขึ้นเขาขึ้นให้ปะล่ะมันติดโควิดปอนต้องเข้าใจตอนเนี้ยแล้วปอนรู้คุยกับพี่เขายังอ่ะ จะมารอปีนึงได้ไงปอนทำมาตั้ง2 ปีแล้วอ่ะ ถ้าเขาขึ้นให้เป็นกี่บาทขึ้นให้กี่บาท โอ้ย50 บาทก็ยังดีนะลูกนะ 5 บาทนะคิดสิ50 บาท2 ชั่วโมงหนูก็ได้100แล้ว6 ชั่วโมงก็ได้300
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย โปรดเตรียมเคารพธงชาติ
น้อยนะ แม่ แม่ แม่นี่ทำชั่วโมงนึงนี่ตอนนี้
เวลา 18 นาฬิกา
200 212 บาท ต่อชั่วโมง อืมแม่ทำแบบถ้าแม่ ถ้าได้เงินเดือนขึ้นแค่ขึ้นมาแต่ว่าแม่ทำโอวันหนึ่ง ทำแค่7 ชั่วโมง คูณไปเลยแค่200พอแม่ได้ ทำสี่ แม่ยังไม่ทำสี่ แต่ก่อนเราทำสี่นี่ทำงานมากี่ปีแล้ว16 ปี ใช่ไหม แต่หนูทำมากี่ปีแล้วแต่ก่อนแม่ก็กินเงินเดือนเท่าหนูเนี่ยถ้าคูณจริงๆ6,090 บาท แต่ก่อนอ่ะ6,090 บาท เดือนหนึ่งอ่ะ อะไรอ่ะ เออยังไม่ต้องเออ ลุงบอกว่าไปไม่เป็นไรหรอกเพราะลุงก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว แล้วลุงเขาขายเขายังขายได้อยู่ไหม
ครับ หลังจากที่เราเคารพธงชาติเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาพับธงกันนะครับ
เดี๋ยวก็ดีขึ้นเศรษฐกิจมันช่วงนี้มันอย่างนี้แหละ
ผืนนี้นะครับ ผลิตโดยนะครับ พิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยนะครับ โดยอาจารย์พิพลประชุมผลนะครับ เป็นผู้นะครับ
ใครอยู่ฝั่ง
กำหนดสีธงนะครับ สีธงแบบถูกต้องนะครับ เป็นงานภาพพิมพ์นะครับ ทนทานนะครับ สีถูกต้องตาม
ก็หนูบอกว่ามันไม่หยุดเลยเนี่ย
มาตรฐานนะครับ และถูกต้องตามพรบนะครับ สามารถหาซื้อ ใช้ได้แล้วครับ หาซื้อได้ที่ทาง Shopee นะครับ หรือว่าทักไปที่ Facebook นะครับ พิธิพลประชุมผลนะครับผู้กำกับเป็นธงชาติไทย ครับ นะ เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามนะครับ นะเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมีคลิปนะครับ
ผัดเองอร่อยอร่อยอยากกินมันอร่อยไหม
รวมเพลงชาติ 10 ประเทศอาเซียนนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ผมได้ทำคลิปรวมเพลงชาติ 10 ประเทศอาเซียนไว้แล้วนะครับเมื่อประมาณสัก
อร่อย เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวแม่ทำน้ำพริก
เกือบ
เอาไปไว้ให้กิน
5 ปีที่แล้วนะครับ หรือประมาณนี้ผมจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ EP 2 นะครับ จะได้มาดูธงชาติแบบ 10 ประเทศอาเซียนนะครับ
อะไรนะ
เป็นผ้าเสื่อโบราณนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันนะครับ แล้วก็เพลงชาติแบบบรรเลงนะครับ แบบไพเราะนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ
ขายเหรอ
เวลา 8 นาฬิกานะครับ ผมจะไลฟ์สดประมาณ 7 นาฬิกา55 นาทีนะครับ พรุ่งนี้เราร่วมกันเคารพธงชาติตอนเช้านะครับ อย่าลืมมา เคารพธงชาติกันนะครับ และร่วมเพลงร้องเพลงชาติไทยพร้อมๆกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แค่นี้แหละแม่ทำหนักแล้วสามีตามมาแล้ว
สวัสดีครับ
สู้ๆลูก อีกนิดเดียว